นอนนะนอนซะนอนซะ นอนซะนอนซะนอนหลับนะนอนหลับนะ นอนให้หลับนะ แอบนอนแกล้งนอนเหรอวะแกล้งเหรอ แกล้งพ่อเหรอ หลับซะหลับซะหลับซะ หลับซะนะหลับซะนะ ตื่นสักเที่ยงคืนแล้วกันนะลูกนะหลับซะหลับซะ หลับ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  หลับซะหลับซะหลับซะ นะ หลับซะหลับซะนะ อินชอนหลับแล้วอินชอนหลับแล้ว หลับแล้วอินชอนหลับแล้ว